เออ ข้างโน้นมีอะไรเปล่า
ไม่มีอะไร
อ่า ไม่มีขาลงมา มือมือมือตาม เออ มือ อ่าอ่าอ่าอย่ามือมือมือต้องมือต้องมือทักษะ เออเหยียบข้างล่าง มือตามมา
เอาอะ
มือข้างขวาก็เอามือลงสิลูกข้างขวา
เหยียบมันเหยียบมันเขียวไว้ก่อน
ข้างขวาปล่อยสิแล้วก็จับ <laughs>
เนี่ยนี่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  เอาขานี่มาเนี่ยขามานี่มา
หนูอยากปีนออกไป
เอาเอาเอาอ่าตอนนี้พอพอจับตรงนี้แล้วก็มือนู่นไปจับนู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้อให้โทรกลับนะ ปีนเขาอยู่ฝึกปีนอยู่
โอ้โห
จ้ะ
โอ้โหโอ้โห เออ เออปีนเขาได้ไหมเนี่ย อันนี้ลูกเสืออันนี้ลูกเสือ อันนี้เขาปีนไปทีละขั้น
เอารองเท้า
นี่ไงรองเท้านี่ไง
รองเท้ารองเท้าได้แค่คู่เดียว
เนี่ยถ้าทำบ่อยๆแล้วจะผอมลง จริง
ออก
ยังไงลองขึ้นอีกทีเอาขึ้นอีกทีเอาขึ้นอีกที ขึ้นอีกทีไม่เห็นไหม
แต่ต้องอุ้มหนูนะตอนลงเอ้าโอ๊ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่จริงนะ
โอ้แม่
หนูต้องไปตรงโน้น